สวัสดีจ้า วันนี้พาเดินหน่อยนึงนะคะ เราจะไปกงสุลไทยกันค่ะ ดูดูบรรยากาศรอบๆ เก่าๆตึกเก่าๆหมดเลยเนาะแถวเนี้ย ไปเด้อ
โอ้ฝนมาไกลสองนาทีเดินลง
ใช่ สนเขาไปลงอ่ามาตินเพส
เออ
ไปเลยค่ะ เรากำลังจะไป กงสุลไทยนะคะ ฝั่งตรงข้าม
Possibly.
เอามันก็ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอามันก็ต้องเก็บดูก่อนสิเนาะ
อ่า นี่วันนี้พาเพื่อนๆไปลุยค่ะ ดูนะคะ สวยงามจ้า รอข้ามถนนจ้ะ นี่มากับสองหนุ่มค่ะ ไป ตึกเก่าสวยๆทั้งนั้นเลย โอเค ไปเลยค่ะ เหนื่อย เหนื่อยเมื่อยขาจักรยานค่ะ ขี่จักรยานได้สบายสบาย วันนี้เรามาพาลุยค่ะ ที่ Sydney ค่ะ พอดีพาสปอร์ต pia nuch หมดค่ะ ก็เลยมาทำพาสปอร์ตกันค่ะ ก็เลยได้โอกาส ทำ พาน้องๆมาชมด้วยจ้า เห็นไหม ตอนนี้กำลังจะกลับค่ะ เดินลงที่จะไปขึ้น รถไฟนะคะ เห็นไหมสวยงามค่ะ ตรงนี้จะเห็นเรือแล้วก็เห็น เห็นสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์พร้อมเลยเนาะ สวยงามไหมคะ ตรงนี้ก็คือเซอร์คูล่าคีค่ะ เป็นศูนย์รวมทุกอย่าง เป็นอ่าว Sydney ค่ะ ซึ่งเป็นอ่าวน้ำลึกนะคะ เรือใหญ่ก็จะมาจอดที่นี่แหละค่ะ พาไปชมเรือใหญ่พร้อมสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์ค่ะ โอ้ นานแล้วเนี่ยที่ไม่ได้มาค่ะ ว้าว มาดู เรือใหญ่เทียบท่านะคะ งามงามงามจ้า เดี๋ยวไปดูชัดๆ ดูฝั่งนี้กันชัดๆเลยค่ะ
哎呦，我的妈呀！我就带个一个人，人家老就把我累死了。
คนเยอะมาก
เรือที่เราไปลำใหญ่ นี้ไม่
อันนี้ก็ใหญ่ โอ้ อันนี้โอเวชั่นนี้ก็ใหญ่นะ
Please proceed to counter one.
แล้วคุณขอสลับที่นะ